สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีได้นำอะโลคาเซียมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ชมความสวยงามของแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆ เอาความสวยของแก้วสารพัดนึกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สวยงามมากค่ะ แก้วสารพัดนึกนี่ เลี้ยงก็ค่อนข้างจะยากนะคะ ยากกว่าบอนค่ะ บอนสีนี่เลี้ยงค่อนข้างจะง่าย แต่แก้วสารพัดนึกนี่ เลี้ยงยากกว่าค่ะ แดดร้อนก็ไม่ได้ค่ะ ใบเหี่ยวหมด แดดไม่มีแดดเลยก็ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องมีแดดลำไรนะคะ ให้ชมความสวยของแก้วสารพัดนึกนะคะ กระดูกกลางใบเขาจะเป็นสีขาว ลายเส้นสีขาวค่ะ ลายเส้นของเขาเหมือนก้างปลาเลย หลังใบเขาเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ให้ชมความงามของ อะโลคาเซียนะคะ นี่ค่ะ หลังใบเป็นสีม่วงค่ะ สวยงามค่ะ แต่กลางใบเขาเป็นสีเขียว กระดูกกลางใบเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ให้ชมความสวยค่ะ ลำต้นของเขาเป็นสีเขียวค่ะ ก้านใบของเขาเป็นสีเขียวนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกตัวเมีย จะว่าเลี้ยงง่ายก็ง่าย จะว่าเลี้ยงยากก็ยาก ถ้าคนไม่ใจเลี้ยงมันก็จะตายนะคะ ตอนที่ป้าศรีเอามาเลี้ยงใหม่ๆ ก็ เลี้ยงไม่เป็นค่ะ ใบเขาก็ค่อนข้างจะเหี่ยวลง เหี่ยวลง แล้วก็ ตายไปในตลอดในที่สุดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เอามาใหม่ค่ะ มาเลี้ยงใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ